ติดแล้วมองแฮบอลเหมือนกันก็ไม่ว่าอะไรครับผู้สินครับเอาให้ไม่ดีเข้าทางพชรกรเข้าซ้ายข้างทันหลัดแล้วปั่นลูกเดียว ตรงตัวครับ
ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับกิติศักดิ์อนุสวัสดิ์ครับ
ติดอย่างได้ครับแล้วของหลบสวยครับลูกนี้ไหลมาเอเลียสในเขตโทษเอเลียสสายยกมาแล้วพัชรกรขึ้นอีกแล้วบอลชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหยังอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ
ผ่านมือกิติศักดิ์ไปแล้วครับแต่ว่า ไม่ผ่านเสาครับโอ้โหได้ขึ้นเทคตรงนี้ครับโอ้โห เต็มเสาเลยครับพชรกรครับเกือบทำประตูสองนัดติดครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับจังหวะ ให้มาครับของอัธชาครับแล้วเอเลียสนี่ล็อกเป้าเลยครับ เปิดย้อนมาครับ โอ้แล้วลอยมาจากข้างหลังครับหมดสิทธิ์แล้วครับกิติศักดิ์
เจ็ดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใน ฤดูกาลนี้ครับ